อย่าลืมกดติดตามช่องคาไรชเพื่อรับชมรีวิวสุดพิเศษเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์รุ่นใหม่ทั่วโลก สำหรับวันนี้คาไรชขอนำทุกท่านไปรู้จักกับขีปนาวุธซิลเวิร์มรุ่นปี 2026 ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ล่าสุดโดยขีปนาวุธต่อต้านเรือรุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในอาวุธที่มีความน่าจับตามองมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียและกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการเสริมสร้างอำนาจทางทะเลของประเทศที่มีการใช้งานซิลเวิร์มรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อสงครามยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงและความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในด้านยุทธศาสตร์ทางทะเล ซิลเวิร์ม 2026 มาพร้อมกับความสามารถในการยิงโจมตีเป้าหมายทางทะเลด้วยความแม่นยำสูง มีระบบนำวิถีที่ผสมผสานระหว่างเรดาร์และระบบ AI อัจฉริยะที่ช่วยในการติดตามเป้าหมายแบบเรียลไทม์และปรับเปลี่ยนเส้นทางการบินได้อย่างรวดเร็วเพื่อหลบหลีกระบบป้องกันของศัตรู ขีปนาวุธรุ่นนี้มีระยะยิงประมาณ 200 กิโลเมตร ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการควบคุมพื้นที่ชายฝั่งและการป้องกันทางทะเลจากภัยคุกคามจากเรือรบข้าศึก ด้านโครงสร้างขีปนาวุธซิลเวิร์ม 2026 ถูกออกแบบใหม่โดยใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงเช่นคาร์บอนไฟเบอร์และโลหะผสมที่ทนทานสูง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่และลดแรงต้านอากาศในระหว่างการบิน หัวรบของขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถติดตั้งวัตถุระเบิดความแรงสูงที่มีน้ำหนักประมาณ 500 กิโลกรัมพร้อมระบบจุดระเบิดที่แม่นยำเพื่อให้แน่ใจว่าเป้าหมายจะถูกทำลายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด นอกจากนี้ซิลเวิร์มยังสามารถยิงได้จากแท่นปล่อยบนเรือรบหรือจากฐานยิงบนภาคพื้นดิน ซึ่งช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการวางแผนปฏิบัติการและตอบสนองต่อสถานการณ์ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ซิลเวิร์ม 2026 ยังมาพร้อมกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ต้านการรบกวนที่ช่วยให้ขีปนาวุธสามารถปฏิบัติภารกิจได้แม้อยู่ในพื้นที่ที่มีการรบกวนสัญญาณสูง และยังสามารถรับข้อมูลเป้าหมายจากระบบเรดาร์ภายนอกหรือดาวเทียมเพื่อการคำนวณและล็อกเป้าได้แม่นยำยิ่งขึ้น นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญขององค์การพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำหน้าเข้ากับประสิทธิภาพในการรบจริงอย่างชัดเจน ขีปนาวุธซิลเวิร์ม 2026 จึงถือเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือที่มีศักยภาพสูงและตอบสนองต่อยุทธศาสตร์การป้องกันในภูมิภาคเอเชียได้อย่างสมบูรณ์แบบ เป็นอาวุธที่เหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการเสริมสร้างศักยภาพทางทะเลอย่างมั่นคง หากคุณต้องการติดตามข่าวสารและการรีวิวเทคโนโลยีทางทหารที่น่าสนใจเช่นนี้ต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องคาไรชขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอน